สวัสดี ตอนเช้าครับ วันนี้มา กูมองครับ กู ข่ายดักปลาวันนี้ มาลงข่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับ เช้าก็เลยมา กู จะเป็นมองถี่ครับอันนี้มองถี่ไม่ใช่มองห่าง ปลาครับมีแต่ปลาหน่อย เป็นพวกปลาขาว ปลาขาวหน่อยครับ เป็นคลองน้อยๆครับในคลองใหญ่ครับคลองน้ำผ่านตลอดครับ คลองหน่อย โอ้โหมีแต่ปลาขาว ปลา <coughs> ขาวน้อยหลาย มองเป็นมองน่าจะมอง2 เซนครับ2 เซน2 เซน 5โอ้ ติดหลายครับติดหลายเลย หนูก็ดักไว้แต่ไม่ติดครับ อากาศลมมันแรงครับเมื่อคืน หนูไม่วิ่ง
ไม่ติดเลย น้ำ
บ่ติดบ่ติดครับ เป็นไงครับจานหนาวไหม
เย็นเย็นครับ
เย็นหำ <laughs> อากาศเย็นๆตอนเช้าครับ ไล่เก็บ มองเก็บไข่ โอ้ดูครับเดี๋ยวปลาขาวหน่อยครับ <laughs> ขาวหน่อยเต็มเลยครับ พวงเลย ปลาขาว ใส่ถอดใส่ลาบครับใส่เลย ซับซับซับแล้วก็ลาบ เป็นพวงเป็นพวงอยู่ คนลงกู่จะแข็งแล้วครับตอนนี้ อากาศเย็น <laughs> คนลงเก็บก็ เริ่มหนาวแล้ว
เอาละพวกแกนะเขาก็เอามานำ เอา เป็นยังไงฮะนี่
พันกันแล้วบัดนี้เอา พันกันแล้วครับเอา
เอาจะปะเอาพูด
หมุนแล้วทั้งงุ่นแล้วครับ ทางนี้ไม่ได้แล้ว ลมแรงหนูไม่วิ่งครับวันนี้ ไล่ดูมองเอา ไล่ดูข่ายครับ อากาศ เหมือนจะเย็นกลับมาเย็นอีกแล้วครับ ร้อนอยู่2 วัน บรรยากาศยามเช้า คลองน้ำครับคลองน้ำน้อยๆ โอ้น้ำลงหลายครับ น้ำหายหลาย น้ำลงหลาย
เจ้าสูบแทน
รถพัก
ต้นไม้
สูบใส่ต้นไม้สูบรถพัก ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับตัวน้อยๆครับเป็นปลาขาวหน่อย เรามองมันเป็นมองถี่ครับ มอง2 เซน อู้ปลาอะไรช่อนเนี่ย โอ้เอา โคนดูดแล้วครับ <laughs> เอาติดโคนดูดหรือเปล่า
คือลงไปนี่
<laughs> เอา ติดโคนดูด ตอนนี้ก็เวลา 6:30ครับ 6:40ตะวันก็เริ่ม สาดแสงขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ตะวันเริ่ม สาดขึ้นมาแล้ว กลางวันอาจจะร้อนตับแตกอีกแล้วครับ กลางคืนเย็นกลางคืนอากาศเย็น ออกหนาว กลางวันมาก็น่าจะร้อนอีกแล้วครับ หนูครับ หนูก็ไม่มีครับ หนูเงียบ โอ้โห ตรงนี้คักครับ โอ้
เต็มเลยใบไม้
โอ้คักคักคัก เป็นพวงเป็นพวงเลยครับเอา ทั้งใบไม้ทั้งปลาครับ ใบไม้ก็ลาย มีแต่กิ่งไม้มีแต่ใบไม้ครับ คลองเป็นคลอง คลองหน่อย คลอง น้ำที่ว่ามันเชื่อมมาจากน้ำโขงครับอันนี้ เป็นคลองซอยคลองน้อยครับ น้ำผ่าน ตะวันสาดแสง นี่จะเป็นด่านครับ ด่านใน มิตรภาพไทยลาวมุกดาหารครับ นามันอยู่ติดกับด่านเลยครับนา ที่อยู่ ติดกับ ด่านมิตรภาพ คลองนี่ก็จะเป็นคลองมาจากไอ้น้ำโขงซอยมาจากน้ำโขงครับ
เน่าอืดหมดปะ
ตรงลงตรงต้นมะขามป้อมนะแล้วขามมาแล้วเลาะหัวฟังนั่น
โอ้
ทางแปลนเลย
อ๋อ
เยอะเลย
ต้องเจอกับเล็กพวกนี้
ก็เดินมาตรงนั้น
หลายเลยครับหลาย
ตัดเครือเหมือนฝุ่นต้นมาตัดมันตาย
ทั้งใบไม้ทั้งปลา
คลองหนูเลาะ
โอ้
ใบใหม่
คักคักคัก
ว่าได้ขุด บอกเบิ่งป่องหนูไอ้เหี้ยขุดเบิ่งเบิดแล้วอ่ะ เบิ่งเบิดจังได๋ป่องโจงโกงอยู่
คักหลายคักหลาย
ใกล้ถึงมัน
ใกล้ถึงตัวหนูเขาแห้งแล้วเนาะ
ออกแลนออกก้อนบาน
โอ้
เบอร์จีซ้ำ
ว้ายจักมันออกไปยามใด หมู่นี้มันได้ออกมันออกเงียบแท้เลย
พวงเป็นพวงเลยครับ นี่เด้ปรากฏอ่ะปรากฏหน่อยถ้าไอ้นั่นถ้าใหญ่กว่านี้จะได้ตัวใหญ่นี่
เทียม ปลาเทียม
ไหน
เสียมปรากฏ
อันนี้ปลาเนื้ออ่อน
ปลาอ่อน
ปลาขาวปลาเสียมปลาเนื้ออ่อน
เทียม ปลาเนื้ออ่อนปลาเทียมปลากดโมเมน
คนละอย่างปลากดอีกอย่าง
ปวดบ่ได้ให้ไปปวดบ้าน
ไปปลดบ้านโลด
อย่างเก
เออ
อ๋อ
ลุงก็มาแล้ว
ครับ ว้าย รถข้ามด่านแต่เช้าเลยครับ นี่รถพวกรถไป เขาไปลงพวกของไอ้ น่าจะเป็นพวกไม้สับครับ เช้าเขาข้ามมาแต่เช้า สรุปครับ เช้า หนูก็เงียบครับ ไม่ได้ หนูไม่ได้เลยครับ ลมมันน่าจะแรงครับ หนูไม่ออก ปลาลงข่ายดักปลาก็โอเคครับ ถือว่าได้อยู่ แต่มันเป็นปลาน้อยครับ มองมันเป็นมองถี่ สรุปคือได้ปลาไปลาบ ก็โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง SP คนทำกินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ